สวัสดีทุกคนวันนี้เราก็อยู่ในเกม Sakura School Simulator กันอีกแล้วนะทุกคน วันนี้เห็นไหมเราใส่ชุดอะไร มันก็คือชุดออกกำลังกายอันใหม่นั่นเองทุกคนเราทำเองนะ เห็นปะโอ้โห ดูท่าวอร์มเราสิ ก็คือเราได้ไปเห็นชุด เขาพาทำชุดอะเราก็อยากทำบ้างนะทุกคน เดี๋ยวถ้าใครอยากให้เราสอนเดี๋ยวเราจะสอนในคลิปหน้า แต่ก่อนอื่นเราจะไปออกกำลังกายกันจ้า แล้วก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์ซิ่งไปเลยจ้า แล้วก็จะพาคุณเขาไปออกกำลังกายที่สนามบอลของโรงเรียนเรานั่นเอง โอ้โห ถ้าเป็นชีวิตจริงนี่ล้มแล้วนะ เนี่ยเห็นปะ รถคันนี้มันขับยากมาก แล้วเธอจะมาขวางทางทำไมเนี่ย โอ้โห คนเมืองนี้ไม่ค่อยระมัดระวังเท่าไหร่นะ แล้วสนามบอลอยู่ไหนเนี่ย ไป อ้าว ไม่ใช่สนามบอลนี่ โอ้โห เล่นตั้งนาน แต่ก็จำไม่เคยได้สักที ไปทุกคน ไม่ใช่สนามบอลอันเนี้ย โอเคเราก็มาถึงสนามบอลกันแล้ว เย้เย้แต่ก่อนอื่นเราขอวอร์มก่อนนะทุกคน เพราะว่าถ้าเราไม่วอร์ม มันจะไม่สามารถวิ่งได้นั่นเองเนาะ ไปทุกคนเราจะไปวิ่งกันมาลองชุดใหม่กันว่ามันจะฟิตขึ้นไหม โอเค แต่รู้สึกว่าไม่มีแรงวิ่งเท่าไหร่ แล้วเราก็เกิดแผนดีๆขึ้น นั่นก็คือ การตีครูแล้วก็วิ่งหนีนั่นเอง แต่จะบอกว่าครูคนนี้คือโหดมาก ตีอ้าว ตีถึกแฟนตัวเองเฉย โอ้ my god แต่ครูดันตามเรามาด้วย โอ้โห แล้วแฟนเราไปอยู่อะไรตรงนั้นอะเราจะบอกว่าครูคนนี้คือน่ากลัวมาก ตีแต่ละครั้งนี่คือแบบ โหดกว่ายากุซ่านะ บอกไว้ก่อน แต่ไม่ค่อยอึดเท่าไหร่ คุณครูอย่าตามหนูมานะ แน่จริงก็ตามมาให้ได้สิ เอาอะไรเนี่ย เมื่อกี้ยังบอกว่าไม่ให้ตามมาอยู่เลย ตามมาสิ ฉันกลัวแกเหรอ ฉันไม่เคยชนะแกบอกไปเลย นอกจากจะเอารถชน แบบว่า ชุดนี้คืออยากคนสร้างเขา เอ้ย คนแบบพาทำนี่เขาเก่งเนาะ เพราะว่าต้องทดลองอะไรบ้างกว่ามันจะได้ชุดแบบเนี้ย เฮ้ย เผลอพูดแป๊บเดียวตีเราเลยเหรอเนี่ยคุณครู เดี๋ยวจะแจ้งข้อหาจับ โอ้ My God ทุกคนดูสิ เห็นไหมมันตีแฟนเราอะทุกคน บอกแล้วมันโหดขนาดไหน ขอตีซะบ้างมา ขอตีซะบ้าง โอ้โหฉันสู้มันได้ไหมเนี่ย แฟนเราต้องไปแล้วทุกคน โอ้ my god ไปแล้วทุกคน โอ้ย โอ้ย ไปตรงนั้น ไปทุกคน วิ่งกันไป ไม่น่าเลยหาเรื่องใส่ตัวเอง โอ้ my god แล้วมันวิ่งมาใกล้เราแล้วทุกคน ทำไงดีเนี่ย โอ้โห รอบที่ 4 แล้วปะเนี่ย เราขอวิ่งไปก่อนนะทุกคน แล้วแฟนเราดูสิ ฉันลาก่อนนะ โหดมากคุณครูคนเนี้ย ใครมีวิธีฆ่ามันแบบไม่ต้องใช้อาวุธอะได้ไหม ใครทำได้ มาบอกกัน แต่นี่คือทำไม่ได้เลย เอาล่ะทุกคนดูสิเราก็แบบลดความอ้วนได้แล้ว สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สนุกๆจากช่องเรานะทุกคน ส่วนเรื่องที่จะสอนเดี๋ยวเราสอนคลิปหน้านะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย